สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในรอบบ่ายนะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ในวันพฤหัสบดีนะคะ อะตอนนี้ให้เรามาดูแบบฝึกหัดนะคะที่ หนึ่งจุดห้า ในหนังสือแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะ แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดห้า นี้คุณครูเคยสั่งให้นักเรียนทำแล้ว แต่คุณครูตรวจสอบแล้วนะคะ ยังมีนักเรียนอีกหลายคนที่ยังไม่ทำ นะคะ ในวันนี้ก็ขอให้นักเรียนที่ยังไม่ได้ทำมาทำพร้อมๆกันเลยสำหรับนักเรียนที่ทำแล้วเก่งมากนะลูก ก็ขอให้นักเรียนนะคะ ตรวจสอบความถูกต้องนะคะ ในวันนี้ มาดูพร้อมกันนะคะ เราก็ต้องพยายามเรียนนะลูกในยุคโควิดนี้เราก็มีความจำเป็นที่จะต้องเรียนออนไลน์กันแบบนี้นะคะ เราก็ใช้แบบฝึกหัดหนังสือเรียนที่เรามีนี่แหละ เป็นเครื่องมือเป็นอุปกรณ์เป็นสื่อในการเรียนนะคะ ให้พวกเราทำอะไรให้เราระบายสีป้ายที่มีจำนวนน้อยกว่าจำนวนนี้ จำนวนนี้อ่านว่าอย่างไรคะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านล้านแล้วก็เป็นสิบล้านจำนวนนี้อ่านว่าหกสิบเจ็ดแล้วก็ตามด้วยคำว่าล้านนะคะหกสิบเจ็ดล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้าจำนวนใดบ้างล่ะที่น้อยกว่าจำนวนนี้ให้เราระบายสีอ่ะมาดูเลย นี่ในหลักสิบล้านเป็นหกเหมือนกัน หลักล้านเป็นเลขแปดอ่ามากกว่าจำนวนนี้เพราะฉะนั้นจำนวนนี้ไม่ต้องระบายนะคะต่อไปดูจำนวนต่อไปอันนี้สามสิบล้าน สามสิบล้านเป็นยังไงคะ น้อยกว่าไหมลูกอ่าน้อยกว่าเพราะฉะนั้นจำนวนนี้ก็ให้เราระบายสีได้เลยสีอะไรก็ได้ที่ลูกมีนะคะ ต่อไปจำนวนต่อไปหกสิบเจ็ดล้านอีกเหมือนกันอ่าหลักสิบล้านกับหลักล้านมีค่าเท่ากันให้เราพิจารณาหลักถัดไปนั่นคือหลักแสนหลักแสนก็แปดเหมือนกันอีกต่อไปพิจารณาหลักหมื่น อ่าอันนี้เป็นศูนย์หลักหมื่นนี้เป็นหนึ่งแสดงว่าจำนวนนี้เป็นยังไงกว่าคะ อ่าน้อยกว่าเก่งมากลูกเราก็ ระบายสีจำนวนนี้ได้เลย ต่อไปจำนวนนี้สังเกตดีๆ สิบล้านนะคะถึงหลักสิบล้านนี้เป็นเลขกี่หลักคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดหลักแต่จำนวนนี้มีถึงกี่หลักเลย อ่าให้เราพิจารณาหลักมันก่อนเก้าหลัก นี่ถึงหลักร้อยล้านเลยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านห้าแสนเก้าหมื่นแปดร้อยสิบเอ็ดแน่นอนอันนี้หลักมากกว่าอันนี้มากกว่าจำนวนนี้แสดงว่าจำนวนนี้ไม่ต้องระบายนะคะ เอามาดู ตรงนี้อีก ตรงนี้มีแค่กี่หลักเองลูกหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านแค่เก้าล้านเองก็แน่ชัดเลยน้อยกว่าอยู่แล้วก็ระบายสี อ่ะจำนวนนี้โอ้โหมีกี่หลักเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหลักเลย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้าน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกสิบเป็นยังไงกว่าตัวนี้อยู่แล้วมากกว่าอยู่แล้วไม่ต้องระบายค่ะ อ่ะต่อไปอันนี้ เลขแปดหลักเหมือนกัน หลักสิบล้านก็คือหก หกเหมือนกันหลักล้านเจ็ดเหมือนกัน หลักแสนแปดเหมือนกัน หลักหมื่นหนึ่งเหมือนกัน หลักพันศูนย์เหมือนกันอีกหลักร้อยห้าเหมือนกันอีก หลักสิบศูนย์เหมือนกันอีกหลักหน่วยอ่านี่ศูนย์ตรงนี้ เก้าแสดงว่าศูนย์เป็นยังไงกว่าเก้าคะ น้อยกว่าเราก็ระบายจำนวนนี้ได้เลย ต่อไปจำนวนนี้ อ่ะหลักสิบล้านก็เป็นเลขหกเหมือนกัน หลักล้านเลขเจ็ดเหมือนกันอีกพิจารณาหลักถัดไปเลยค่ะ หลักแสนแปดเหมือนกันหลักหมื่นหนึ่งเหมือนกันหลักศูนย์ศูนย์เหมือนกัน หลักร้อยห้าเหมือนกันหลักสิบอ่า ทางโน้นศูนย์ทางนี้เก้าแสดงว่าตัวนี้จำนวนนี้เป็นยังไงกว่าคะมากกว่าไม่ต้องระบาย นี่แหละเห็นไหมเราพิจารณาค่าของเลขโดดทีละหลักเลยอย่างที่คุณครูเคยสอนเอาไว้แล้วนะคะในภาคเช้า ต่อไปมาดูนะคะจำนวนนี้ จำนวนนี้แค่เจ็ดหลักก็แสดงว่ามีแค่หลักล้าน ก็น้อยกว่าสิบล้านอยู่แล้วนะคะตรงนี้ก็จะเป็น อ่าหกล้านเจ็ดแสน เจ็ดหมื่นหกร้อยห้านะคะ เอาต่อไป เอาต่อไปมาดูในข้อที่สองนะคะให้พวกเราเขียนเครื่องหมาย นะคะเติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะให้เราพิจารณาจำนวนสองด้านนี้ อย่างที่คุณครูเคยสอนไว้แล้วนะคะข้อที่หนึ่งเป็นเลขหกหลักเหมือนกัน อ่าเมื่อเป็นเลขหกหลักเหมือนกันเราพิจารณาจากด้านขวามานะคะ จำนวนนี้ด้านขวาสุดคือหลักแสนก็เป็นเลขหกทางนี้ก็หก หลักหมื่นทางนี้เป็นสองทางนี้เป็น หกก็แสดงว่าทางนี้มีค่าน้อยกว่าอย่างที่คุณครูบอกไว้แล้วว่า ปากจระเข้มันจะอ้าปากมาทางเลขที่มีค่ามากในเมื่อเรารู้แล้วว่าทางนี้น้อยก็แสดงว่าเครื่องหมายนี้มันต้องอ้าปากมาทางด้านนี้คือมากเพราะฉะนั้นเครื่องหมายนี้ก็คือเครื่องหมายน้อยกว่านะคะก็คือ หกแสนสองหมื่นสามร้อยเก้าสิบเอ็ด น้อยกว่า หกแสนหกหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็จะเติมเครื่องหมายน้อยกว่า นะคะ อ่าทีนี้มาดูจำนวนนี้อีก เจ็ดหมื่ หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสอง ทางนี้เท่าไหร่ลูก หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน ทางนี้ล้านเลย ชัดเจนเลยก็จะต้องใส่เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ ก็จะอ่านว่า เจ็ดแสนหนึ่งพันสี่ร้อยสอง น้อยกว่า หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นสี่พันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ อ่า เติมเครื่องหมายน้อยกว่าเลย เพราะมันจะอ้าปากมาทางนี้มาก แสดงว่าทางนี้น้อยเราก็ต้องอ่านว่าน้อยกว่านะคะ อ่ะ ต่อไปอันนี้ อ่า เลขเจ็ดหลักเหมือนกัน ก็คือถึงหลักล้านเลย พิจารณามาจากด้านขวาของตัวนี้ แล้วก็ขวาของตัวนี้เป็นหนึ่งเหมือนกัน ต่อไปหลักถัดไป เก้า เก้า เหมือนกันอีก หลักถัดไป แปด กับ ศูนย์ อ่า ได้มาแล้ว เพราะฉะนั้นทางนี้มีค่าเป็นยังไงกว่าคะ มากกว่าเราก็เติมเครื่องหมายมากกว่าได้เลย ก็สรุปได้ว่า หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก มากกว่า หนึ่งล้านเก้าแสนแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ อ่า พอจะเข้าใจไหมคนที่ยังไม่ได้ทำนะคะ หรือคนที่ทำแล้วลูกตรวจสอบเลยค่ะ คำตอบว่าถูกต้องแล้วยัง แล้วเดี๋ยวต้องส่งมาทางไลน์นะคะ ไลน์กลุ่มคณิตศาสตร์ให้คุณครูดูด้วย คุณครูจะเช็คการส่งงานนะคะ อ่ะ ข้อสี่ ได้ไหมคะ ข้อสี่ เจ็ดล้านสี่แสนสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสาม เป็นยังไงนะคะ กับ เจ็ดล้านสี่แสนสองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปด อ่ะ สี่ตัวแรกนี้ เลขโดด สี่ตัวแรก สี่หลักแรกนี้เหมือนกัน เราก็มาพิจารณาหลักร้อย หลักร้อยทางนี้แปด ทางนี้สาม นี่นี้แปดร้อย นี้สามร้อย ก็แสดงว่าทางนี้มากกว่านั่นเองนะคะ อ่า ต่อไป เลขกี่หลักคะ เจ็ดหลักเหมือนกัน อ่า ดูเลย สองหลักแรกนี้เหมือนกัน หลักถัดไปเหมือนกันอีก หลักถัดไป อ่า หลักร้อยสี่เหมือนกัน พิจารณาหลักสิบ ทางนี้แปด ทางนี้สี่ ก็แสดงว่าทางนี้มากกว่านะคะ อ่า ได้ไหมลูก สำหรับตรงนี้คุณครูคิดว่านักเรียนทำต่อเองได้นะคะ คนที่ยังไม่ทำ อ่า ทำต่อเองได้เลยลูก เสร็จจากหน้าที่สิบนะคะ นักเรียนก็มาดูหน้าสิบเอ็ดนะคะ มีหลายคนทำแล้วนะคะ แต่อีกหลายคนเหมือนกันที่ยังไม่ทำนะคะ เขามีข้อมูลในตารางมาให้เรา เป็นข้อมูลพื้นที่ป่าไม้แต่ละภาคของประเทศไทยในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ นี่เขาจะมีภาคใต้ ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ มีอยู่ทั้งหมด กี่ภาคคะ ห้าภาคด้วยกัน แล้วก็มีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับพศสองพันห้ ร้อยห้าสิบแปด นะคะว่า อ่าภาคใต้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีพื้นที่เท่าไหร่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีพื้นที่เท่าไหร่ เราใช้ข้อมูลตรงนี้นะคะมาตอบคำถามด้านล่างนี้ ข้อที่หนึ่ง ภาคใดมีพื้นที่ป่าไม้น้อยที่สุด เรามาดูเลย ภาคไหนคะที่มีข้อมูลน้อยที่สุด มีพื้นที่ป่าน้อยที่สุด อ่านักเรียนดูเลย นี่เห็นไหม ภาคอะไรคะที่น้อยที่สุด ภาคตะวันออก อ่า คนที่ทำแล้วตรวจคำตอบเลยค่ะ ต่อไปข้อที่สอง ภาคใดมีพื้นที่ป่าไม้มากที่สุด เอาดูมาทีละภาคเลย ภาคใดนะคะ มีข้อมูล มีพื้นที่ป่าไม้มากที่สุด เราดูทั้งสองพศเลย อันนี้กี่ล้านคะ สิบเอ็ด ล้าน นี้ก็ สิบเอ็ด ล้าน ภาคใต้ ภาคกลาง สิบสาม ล้าน อ่า สิบสาม ล้าน เราดูในหลักสิบล้าน หลักล้านก่อน ภาคเหนือ ห้าสิบหก ล้าน ห้าสิบหก ล้าน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สิบห้า ล้าน สิบห้า ล้าน เพราะฉะนั้นภาคใดคะที่มีพื้นที่ป่าไม้มากที่สุด นี่ไง ตั้ง ห้าสิบหก ล้าน ตรงนี้ก็ ห้าสิบหก ล้าน เอามาบวกกัน รวมกันในสองปีพศนี้ก็มีเยอะมาก ก็คือภาคเหนือเราก็ตอบได้เลยว่า ภาคเหนือนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สาม ในพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภาคใดบ้าง มีพื้นที่ป่าไม้เพิ่มขึ้นจากพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อันไหนที่เพิ่มขึ้นคะ เอาดูภาคใต้ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีอยู่เท่านี้ อ่า แล้วปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพิ่มไหม จาก สิบเอ็ดล้านห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พอปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีเป็น สิบเอ็ดล้านเจ็ดหมื่น เห็นไหม ตรงนี้ ห้าหมื่น ตรงนี้ เจ็ดหมื่น เพิ่มขึ้น แสดงว่าภาคที่ มีพื้นที่ป่าไม้เพิ่มขึ้น ภาคอะไรแล้ว อ่า ภาคใต้หนึ่งแล้วนะคะ เราเอามาตอบเลย พิจารณามาทีละภาคเลยค่ะ ภาคกลางเพิ่มไหมคะ ภาคกลาง เพิ่มไหม สิบสามล้านแปดแสน ตรงนี้เป็น สิบสามล้านเก้าแสน ก็แสดงว่าเพิ่ม ก็จะมีภาคกลางด้วยที่เพิ่ม ภาคใต้เพิ่ม ภาคกลางก็เพิ่ม อ่า ตอบภาคกลาง ต่อไปดูภาคเหนือ ภาคเหนือเพิ่มไหม อ่า ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ห้าสิบหกล้านห้าแสน อันนี้พอปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ห้าสิบหกล้านสี่แสน แสดงว่ามันลดก็ไม่ต้องเขียนภาคเหนือตรงนี้ เอาต่อไปมาดูภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเพิ่มไหมลูก ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีอยู่เท่าไหร่คะ ห้าล้านเจ็ดหมื่นหกพันสามร้อยสิบสอง พอปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีห้าล้าน อ่า นี่ ห้าล้านเก้าหมื่น ตรงนี้ เจ็ดหมื่น แสดงว่าเพิ่มก็มีภาคตะวันออกด้วยนะคะ เราก็ตอบว่าภาคตะวันออกนักเรียนเขียนให้สวยๆนะลูก ครบหรือยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือล่ะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพิ่มไหมลูก สิบห้าล้านเจ็ดแสนแล้วมาปีนี้สิบห้าล้านหกแสนแสดงว่ามันลดก็ไม่ต้องเขียน อ่ะต่อไปข้อที่สี่ ถ้ามีงบประมาณสนับสนุนสำหรับปลูกป่าเพิ่มเติมให้แก่ภาคที่มีพื้นที่ป่าไม้มากกว่าสิบล้านไร่ แต่น้อยกว่าสิบห้าล้าน มีภาคใดบ้างคะที่จะได้รับงบประมาณอ่า ภาคที่มีพื้นที่ป่าไม้มากกว่าสิบล้าน อันไหนบ้างที่มากกว่าสิบล้านแต่ไม่เกินสิบห้าล้าน อ่าภาคใต้ได้ไหมภาคใต้มากกว่าสิบล้านไหมมากกว่าแต่เกินสิบห้าไหมไม่เกิน นะคะก็แสดงว่าอ่าภาค ใต้ อ่าทีนี้มาดูภาคกลาง ภาคกลาง มีอยู่สิบสามล้านสิบสามล้านมากกว่าสิบล้านไหมมากกว่าเกินสิบห้าล้านไหมไม่เกินก็ตอบภาคอะไรอีกคะ ภาค กลางนะคะ ต่อไปภาคเหนือล่ะ โอ้ยภาคเหนือตั้งห้าสิบหกล้านมันมากกว่า สิบล้านก็จริงแต่มัน เกินสิบห้าล้านเพราะเงื่อนไขเขาบอกว่ามีพื้นที่มากกว่าสิบล้านแต่ต้องน้อยกว่าสิบห้าล้านแสดงว่ามันมากกว่าสิบห้าล้านนี้ก็จะไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นภาคเหนือก็ไม่ได้ ต่อไปภาคตะวันออก มีแค่ห้าล้านเองไม่ถึง นะคะไม่ได้มากกว่าสิบล้านก็ไม่ได้ อันนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อ่ามันมีตั้งสิบห้าล้านเจ็ดแสนมันมากกว่าสิบห้าล้านตรงนี้ก็แสดงว่าไม่ได้ก็สรุปได้แค่สองภาคคือภาคใต้กับภาคกลาง อ่ะทีนี้ข้อสุดท้ายให้เราเรียงลำดับภาพ ให้เราเรียงลำดับภาคตามพื้นที่ป่าไม้จากน้อยไปหามาก อ่าพื้นที่ไหนน้อยที่สุดลูก ที่น้อยที่สุดคือภาคตะวัน ออกเห็นไหมคะมีน้อยมากก็ภาคตะวันออกนะคะ อ่าภาคตะวันออกได้แล้วกากบาทไปเลยต่อไปที่น้อยรองลงมาอีกก็คือ ภาคไหนคะ เอาดูอันนี้สิบเอ็ดล้านสิบเอ็ดล้าน อ่าภาคใต้ของเรานี่เอง อ่า ภาคตะวันออกภาคใต้ต่อไป ตะวันออกเอาไปแล้วใต้ไปแล้วเหลือกลางเหนือแล้วก็ตะวันออกเฉียงเหนือ เราก็ดูแค่ตัวที่ตัวที่เหลือสามตัวนี้ อันไหน น้อยคะ อ่าไหนภาคกลางสิบสามล้านภาคเหนือห้าสิบหกล้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือสิบห้าล้านแสดงว่าภาค กลางนะคะ อ่าภาคกลางนั่นเองเอาเสร็จใช้ไปแล้วภาคกลางเหลือเหนือกับตะวันออกเฉียงเหนืออันไหนน้อยกว่ากันอ่านี่สิบห้าล้านอันนี้ตั้งห้าสิบหกล้านก็ภาค ตะวันออกเฉียง เหนือสุดท้ายที่มีพื้นที่อ่ามีพื้นที่ป่าไม้มากที่สุดก็คือภาคเหนือเราก็สามารถเรียงลำดับจากน้อยไปหามากได้นะคะตอนออกน้อยสุด อ่าต่อไปก็คือใต้ภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคเหนือให้เราทำให้เรียบร้อยนะคะคนที่ทำแล้วตรวจคำตอบแล้วส่งมาให้คุณครูทางไลน์กลุ่มการส่งงานคณิตศาสตร์นะคะอ่าแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะได้ขึ้นเรื่องใหม่กันนะคะในเรื่องของการประมาณค่าประมาณนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ นะคะ ให้นักเรียนจัดการงานค้างของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะเราจำเป็นจะต้องเรียนออนไลน์แบบนี้แล้วลูกก็ต้องมีความพยายามด้วยนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ